มองเธอนี่พอจะลำไหลโล
สวัสดียามเย็นนะคะ ยามบ่ายๆประมาณ สี่โมง
ต้องพวกว่าพวกเยอะ
นะคะตอนนี้ก็มา รับ ย่ากับหลานกลับบ้านนะคะ
ที่ว่าเพี้ยนมน
เจ๊
เบี้ยเพี้ยนบริเบี้ยครับบบี้มา
เออเปิดแล้ว
ฮะ
เปิดแล้ว
เพื่อจะลาวดาบริ ไม่ลาวดาบริ งานมันช่วยอ่ะนาดิ่งยัง เนาะต่อปล่อยเรื่องเลย โอ้ยเด้อ ว่าเด้อเด้อ
น้องอลิน
โดนเลยว่ะ
เปียกอยู่คนเดียว
ไปมา พลังไม่ได้ จามมาที่ต้นมา จามมาที่มือ
มา มา โชว์นะ เออ
เยอะเยอะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเดินมาดุมๆเลย
เยอะเยอะ
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวกลับบ้าน ลินกลับบ้านไป ดูนะคะลินจะให้ใส่โซ่หรือเปล่าวุ๊บ
เปลี่ยนอยู่ตรงไหน
ใช่
ฮะ ฮะ
กลับบ้านกัน
เปลี่ยนอยู่ได้ไง เอาเลย
เด้อเด้อเด้อ
โอ้ย
ไม่มีอะไรให้กินหรอก เน่เน่เน่
ตู้ตีไม่ไม่เปลี่ยนจอนไหนดี
เปื้อนเลย โอ้ยดูมีแต่ มีแต่โคลน เปียกไม่ไม่ไม่เอาไม่
เดี๋ยวซะเยอะเยอะ มามาโอ้ยปวดออกมามาเยอะเยอะจังวะกี่กี่โอ้ยกี่ดอก อ๋อได้เลยเจ็บดูไป เจ็บ เจ็บไปเจ็บมาเดือมาไอ้
จะไป ล้างตัวล้างอาบน้ำก่อนนะคะอาบน้ำก่อนค่อยไป
ดูนะ
โซโซ
โอ้อะไร
โอ๊ย
มามา
ล้มเหรอ
มา
ล้มล้มนั่นล้มตรงพุ่มไม้ตรงนั้น
ปิ้งลงก็เติมเพื่อบุ เอ็มจึงตัดเยอะ หัวดูไปมา ผมเก่าต้องใจเลยอยากเป็นลองยังที่ มา ทำนี่ลงบ้านมาลงหมดลงร้อน มา มันยังอยู่ดิ ม มา นี่ที่ชอบยังไง ตัวมาตัวเดือนทางเลยมา ใจโซ่มามา ตรงหน้าตัวคือ มา ไม่ดื้อ เราเดี๋ยวตัวหาก่อนนะ เราเนี่ยอ่านนะ
อืม
เออ เออ มามามา โอ้ก็ตามมา เฮ้ยมา มา
เฮ้
เอาเดินบนตามบน บนบนไอ้บนถอยบน เดินถอย บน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  ถอยบน บน
ลีลาดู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 ทำท่าบอกให้อาบน้ำลีลาค่ะ
บน บน บน
<laughs> อลินไม่รู้ทำอะไรอ่ะหมุนไว้ก่อน
เออบนบน
เขาให้ทำอะไรไม่รู้อลินหมุนไว้ก่อน
บนลงมาแม่ เราพลังคือบนมาเร็วมา มาเร็วมา บน โอ้ยจะลา มา
จะนอนนะจะนอนนะ
เร็วมา
นอนนะคะ อ่าเต็มที่แล้วลิน
บนบน เราปลอกันมาได้ โอ้หนังว่าได้ เดินบนอย่าบน บน ทุกบน บน ได้ได้บน เดี๋ยวให้มาเดี๋ยวมามา เดี๋ยวมา มาเย็บมาเย็บ ลง เย็บ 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 เย็บ
เอานอนละค่ะนอนละ
ลง
เอาเลยอ่า
เอา
<laughs> มุดน้ำดำน้ำนะคะลิน ลินจะดำน้ำละ
มาแล้วบ่
แต่น้ำมันมีอยู่นิดเดียวดำได้แค่ครึ่งตัว
มา มา แล้วบ่ ฮะ อ่านหมดแล้วมา
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เงื้อลูก
เขาทำอะไรกันอะลิน
ตำบัวห้าเอาลูกจับ จับบน ถอยบน บนบน ตักบน ลงบน บน บนไหม เออดู โอ้ย โอ้ยไหม
อืมหนึ่งสองเออเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน <laughs>
โอ้ย ดู
น้ำมันน้ำมันแค่ข้อขา นะคะ <coughs>
ดู
แต่มันลงไม่มิด
เออ ดู ดู โอ้ยโอ้ยบน ตาบน บน ดูรอด ไป เราพูดจังหวะโบราณเลย น้ำมูลก็หยุดไปพูดเนาะ
อืม
บน อ่ะ อ่ะ เนี่ย บน ดู บนมาดูเร็วไหม บน ดู บนหาน
ไป ไปไปไปทงไปแม่ไปเด้
เออ เราแต่มันจุทุก ไม่เบี้ยก็ บน ไอ้เราเขาเจ็บเองก็ให้เบี้ย แล้วไปลองอยู่หนึ่ง
น่าลอง
เนาะ นั่นเจ๊
น่าลองนะ
ฮะ
เอาลองนะ
เอาลองกันดิ งานสักกันกูนะ เอออย่าตัวนั้นเจ๊
โอ้ดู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 วิ่งดูวิ่งขึ้นเลยค่ะ
เออ เตาไฟเลยลุงครับ
หนึ่งสองเหนือเท้าไฟค่ะ
ตาพ่อเยอะ นะ
หนึ่งสองเออดันตูดหน่อยดันตูดหน่อย
ตาพ่อ
ดันตูดหน่อย ใจเย็นขึ้นไม่ได้
เอาลงรถเจ๊
หนักตูดค่ะหนักตูด
รับลงโบ้ เดี๋ยวตัดย่อย เอารูปเจ๊ก่อน อย่าลองกับกระอยู่นู่นนะ เอาไว้วะ เอาโยกขึ้นเลย มองกล้าบางที
จะเดินทางกลับบ้านแล้ว
ปักตัวแบบตัวประมาณ
จุแล้วจุแล้วจุแล้ว
ยิ่งไปกองพี่เลย
เอาตาจาน้ำจิ้มนะคะ
มันยอกก็อย่างนี้ มันยอกก็
เออพี่ทำไปจ้า
ไปกองพี่เลย
โอ้นะตุ๊กตาแล้วนะ ดูนี่ดิเซ่
ไปค่ะเราไปเจอกัน
กี่หน่อย เนี่ยกี่หน่อย
เออ
แล้วมันกันกับกาอยู่
ก็ก็มาวะ
โอ้โหลอง
เตาค่ะเอามาไปเจอมันจัดเลยเด้อ
จ้าใจเลยจ้าใจ เอาละตอนนี้ก็เอ็มเอาก่อน น้ำบุญกันนะกี่บ่กี่ ฮะกี่ดิ
เดี๋ยวละ
กี่อะไร เอาเอาเย่เอา ลาจูเอาไปลาจู đi nhau
ขึ้นไปบนก็จะ
ตอนนี้นะคะแล้วก็ยารับย่ามาอึกปล่อยเลย
เออปลองปลองกันขาพี่สิ
<laughs> ยี่สิบมัดนะคะ
นี่มันไม่มีกุญแจ
เอ่อของ
กุญแจไม่ได้
ตรง
ของ
คุณแม่เปาเปา ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือเปล่าเขาให้มายี่สิบมัดนะคะตอนน้องอลินกับคุณย่าเดินผ่านแล้วให้คุณยายหนึ่งมัด
เออแล้วมันเข้าแล้วเอาหนึ่งไปมัน
เออยายกับ นี้ อันเอหนึ่ง
เอ๊ะสองนะ
ให้เจเอด้วยหูคันเต็มคอเลย
ให้เตอร์ขี่ความ กูไม่ชอบเป็นความ
บอกว่า พีทบอกว่าเอามาได้เอามาได้สรุปเอามาได้จริงๆค่ะแต่ว่าคันมาก
ก็คันเรือชัดหน่อย
เออถอยหลังแล้วเออถอยหลังแล้วเตรียมตัวบวก
เอวค่าแล้ว เปพอกูได้ไม่หรอก
จะไม่เด้อจะไม่เด้อ <laughs> เคยไล่ค่ะ ถ้านางถอยแบบนี้ปุ๊บนางจะชอบไล่เอ้ย
ทำสีหน้าไม่พอใจ
<laughs> นางชอบไล่นะคะก็เลยแบบ
ก็เลยอยากหวานเอ้ยยา
ต้องระวัง
ไม่ข้าวอะไรบึ้งเลยวะ
ตอนนี้น้องอลินกับคุณย่านะคะก็จอดเล่นน้ำอยู่ดูเสื้อดูเสื้อสิ
จาน ลาจานมึงดิ ลืมขาไปสิ
<laughs> อย่าโชว์อะไรอย่างนั้นสิ
ท้าย
เอาเรื่องเอาเอา
นี่
ไอ้
ไปก่อนเลยค่ะ ไปก่อนเลย เดินไม่ทันละ
เอา
จ้าเอ๋เมื่อกี้วิ่งวิ่งไล่นะคะ โห
อืม
นี่เราก็จะไปให้ น้องอลิน กับคุณย่าสองมัด เอ๊ะ
ไม่เออตัวอะไร
วิ่งอย่า อ่อนอะไรแล้ว แล้วไม่ปล่อยอะไรก็ปล่อย ไงแล้วเปิดเทนี่หน่อย เปิดไอ้ป่วยสิ พี่สกุล
ได้สักคนดิ เนี่ยอาซอเราต้องเต้นเงี้ยหรือบอกไปดิ ฮะ มาบุตัว
แล้วเราได้ชิมไปก่อนเราไปเปรี้ยวหรือหวานเราไปเปรี้ยวกว่านี้
มาได้ อาซอเราโตบนเงี้ยหรือบอก ที่เต้นนั่นกำลังจูตอนเริ่มมองแล้ว เนี่ย อาซอโตหาเฮียแล้วบอกครับ อาซอได้โตหาเฮียแล้วบอกครับ มาจะให้พี่ไปบอกว่าโซมานะ แน่นะกูดูเมียหน่อยจิเต้ละ ไม่ไม่กูจะหาพี่ไปบอกแกอยู่แกมาจากยกมองแล้ว จิเต้แล้วบอกโอเค นี่ครับอยู่บ้านยกมองจิเต้จุ ลุงเมียหน่อย ไม่แค่
ค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เต้ไปเฮียนมาปลาโซนตู้ก่อนกี้
บ๊ายบาย